เย้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเถิกเทิง Used Car นะครับ จำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับ ออกได้ซื้อได้ จัดได้ทั่วประเทศนะฮะมีไฟแนนซ์รองรับทั่วประเทศของ ประเทศไทยเลยนะกันทุกจังหวัดนะฮะมีไฟแนนซ์ของเราครอบคลุมหมดไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน เหนือใต้อีสานออกตกนะครับ ซื้อผ่าน YouTube เถิกเทิง Used Car ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็รับประกันรถ ให้ หก เดือนนะครับ มีอะไรบ้าง เครื่องเกียร์ เฟืองท้าย แล้วก็อุปกรณ์ส่องสว่างทุกอย่างเลยนะครับ กับ Isuzu D-Max วันนี้นะฮะ เป็นตัว Highlander ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ตัว L ยกสูงนะครับ ถือว่าสวยแล้วก็จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ
I eat my dinner in the bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on.
นี่ไงครับ กับ Isuzu D-Max Highlander ปีสองพันสิบเก้า คัน นี้ ผมแนะนำเลยคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย
It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless.
ซีซีไมล์ใช้มาเพียง สอง หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง
Yeah, I've been around and I've seen it all.
แม็ กยางพร้อมนะครับจัดทรงให้เรียบร้อย
I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep.
รถ สวยไม่แท้นะครับสีเดิมจากโรงงาน
And I drank up all my money, dazed and kinda lonely.
สี ดำ สีนี้ดำสนิทนะครับพร้อมล้อแม็ก ดำด้วยดำทั้งคันเลย
You're gone and I gotta stay high
ไฟท้ายก็ลมดำด้วยนะครับกับ Isuzu D-Max ปีสองพันสิบเก้า
all the time
นะครับ
to keep you off my mind.
ซื้อง่ายออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะครับ
Ooh,
ทุกอาชีพนะครับ คุณสามารถออกรถกับเราได้นะครับ
ooh, high all the time
ติดต่อสอบถามมา ได้ที่ ศูนย์แปดห้าสอง
to keep you off my mind.
หก เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ทุกคำถามของลูกค้านะครับ
Ooh,
เรามีคำตอบให้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรและก็อาชีพอะไร
lost in a haze, trying to forget you, babe.
จัดที่ไหนไฟแนนซ์จัดไม่ได้มาหา เราครับ
I fall back down.
ดูช่องเรานะครับ
Gotta stay high
จัดส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศทำสัญญาให้ฟรีทั่วประเทศอีกเช่นกัน
all my life to forget I'm missing you.
รถเรามีให้เลือกเป็นจำนวนมากนะ ครับ แต่ว่า
Ooh,
วันนี้เรามา แนะนำคือเป็น
I eat my dinner in the bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on.
Isuzu D-Max Highlander คันนี้ กับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ พวงมาลัย สวยๆ เบาะ
It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless.
สวยๆนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าว เพราะรถใช้มาเพียง
Yeah, I've been around and I've seen it all.
สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น เอง คันนี้ถือว่าสวย มากๆ
I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep.
รถสวยห้องเครื่องเดิมไม่มีอุบัติเหตุ รับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
And I drank up all my money.
รถสวยจัดง่ายนะครับ อาชีพอะไรก็ออกได้จัดได้ทั่วประเทศกับเถิกเทิง Used Car อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถือว่าลูก ท่านผู้ชมเนี่ยที่มาชมรายการของเราหรือว่าทางช่องของเราเนี่ยกดถูกใจกดติดตามมันเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ทางช่องของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพื่อสรรหารถดีๆให้กับลูกค้าทางช่องเรานะครับ กับคันนี้ Isuzu D-Max Highlander ปี สองพันสิบเก้า ตัวยกสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสน สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ อาชีพอะไรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าชอบใจรถคันนี้นะครับสแคปทะเบียนหรือว่าดูย้อนหลังกันไปนะครับเถิกเทิง Used Car นะครับ แนะนำรถยนต์มือสองแล้วก็ขายรถยนต์มือสองนะครับทั่วประเทศนะครับมีไฟแนนซ์ทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ ทุกอาชีพนะออกได้ออกง่ายได้จริงๆนะครับกับ Isuzu D-max Hilander คันนี้แนะนำนะครับสวยมากๆเลยครับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ